ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็ตามสัญญาครับวันนี้จะพา FC ทุกท่านนะครับมาชม นะครับระหว่าง2รุ่นนะครับ 312C กับ 312D นะครับตัวนี้ปีไม่แตกต่างกันครับไอ้ 312C นี่ปี 2007 นะครับส่วน 312D นี่จะปี 2010 11 นะครับก็ ถือว่า body คล้ายๆกันนะครับวันนี้ก็เป็นรุ่นที่ว่าเป็นรุ่นในตำนานจริงๆนะครับที่มี FC หลายๆท่านนะครับที่ทำการ กิ้งก้างสอบถามมาทางด้านไลน์ inbox นะครับพร้อมด้วยโทรศัพท์สอบถามนะครับมี 312E ไหม 312D ไหม 312C ไหมนะครับวันนี้มี 312C สภาพสวยๆครับมาเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูกันนะครับกับ 312C กับ 312D นะครับมันแตกต่างกันยังไงทำไม หลายๆท่านถึงชื่นชอบใน 312C นะครับคลิปก่อนนะครับผมก็ได้พาพี่ๆทุกๆท่านนะครับได้ดูกับเจ้า 312C คันนี้ไปแล้วนะครับนี่ นะครับเราก็เริ่มต้นใหม่แล้วกันเนาะนะครับเผื่อบางท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปนะครับอันนี้เราดูระบบช่วงล่างกันก่อนนะครับนี่ นะครับระบบเฟรมนะครับผมระบบเฟรมข้อโซ่นะครับ แล้วก็ ตัวเดินนะครับ rim sprocket นะครับก็ถือว่าคล้ายกันนะครับคล้ายกันนะครับแล้วก็ 312D นะครับตัวนี้นะครับก็จะ พัฒนาขึ้นมาอีกนะครับก็ถือว่า นิดหน่อยนะครับก็จะมี จะเป็นปลั๊กตัวใหญ่นะครับใหญ่กว่า 312C นะครับนี่ 312C นะครับส่วนอะไรตัวอย่างไอ้ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น roller ข้อโซ่นี่ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับแล้วก็ ทางด้านหัวเก๋งนะครับ ทางด้านหัวเก๋งนี่ 312D ก็จะออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับก็จะเป็น ระบบคอนโซลนะครับนี่เบาะก็คล้ายกันครับแล้วก็หน้าจอใหม่นะครับส่วนระบบการอำนวยความสะดวกคล้ายๆกันครับสวิตช์ stop เครื่องก็พอกันนะครับระบบคันโยกต่างๆนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ 312C นะครับ 312C ก็จะ สภาพนะครับภายในนะครับก็ คล้ายกันนะครับไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับก็จะมีการปรับปรุงขึ้นมานะครับก็จะปรับปรุงมาทางด้านของตัวพักแขนนะครับ 312D ก็จะเป็นแบบเท้าแขนที่เป็นแบบมาตรฐานขึ้นมานะครับส่วนตัว C ของเรานี่จะเป็นแบบยืดหดนะครับเป็นแบบซองนะครับแล้วก็หน้าจอ ครับหน้าจอก็จะเป็น ยังเป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับแต่ก็สามารถอัพเปลี่ยนภาษาได้นะครับก็ทุกอย่างคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันนะครับคอนโซลต่างๆ นะครับตัวปรับ ช่องแอร์นะครับต่างๆนะครับก็ คล้ายกันนะครับก็ถือว่าไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับแต่ที่เป็นจุดเด่นของ 312C ก็คือระบบปั๊ม control นะครับมีความเร็วความแรง นะครับเท่าๆกับ 312D นะครับตัวนี้เป็นปี 2011 นะครับกระบอกก็ยังเป็นกระบอกเกลียวอยู่ นะครับก็ยังเป็นฝาเจียวอยู่นะครับ 312C ของเราก็เป็นฝาเจียวเช่นกันนะครับผมก็ถือว่า คือเป็น ในความคิดของคนขายนะครับในความคิดของผมก็คือจะดีคนละอย่างนะครับมีข้อดีคนรุ่นละอย่างนะครับก็คือ 312C นะครับก็จะดีในเรื่องของเครื่องยนต์ นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์มิตซูนะครับเป็นระบบ Direct Injection นะครับส่วน ตัว 312D ก็เป็นมิตซูเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นระบบ common rail นะครับก็ เครื่องยนต์นะครับแต่ในความชื่นชอบของผมผมจะชื่นชอบในด้านของระบบตัว D นะครับตัว D นี่ก็คือจะเร็ว นะครับแล้วก็ความโหลดอะไรต่างๆนี้จะน้อยกว่านะครับติดโหลด จะน้อยกว่าแต่เรื่องการกินน้ำมันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับนี่ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับนี่สำหรับปั๊มไฮดรอลิกของด้าน 312D นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูปั๊มไฮดรอลิกของ 312E เอ้ย 312C อีกแล้ว นะครับ นี่ เห็นไหมครับระบบปั๊มก็จะไฟฟ้าน้อยนะครับก็จะมีตัว เซ็นเซอร์มีแค่2ตัวนะครับสำหรับปั๊มนะครับก็ตรงนี้จะยังไม่มีเซ็นเซอร์นะครับไม่เหมือนกันกับ 312 D นะครับที่มีเซ็นเซอร์ปั๊มก็คล้ายๆกันครับ ชุดควบคุมนะครับเหมือนกันไส้ในก็คล้ายกันนะครับผมไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับส่วน ระบบไฟฟ้านะครับตัว 312C ก็จะมาไว้ตรงนี้ นะครับก็จะมี solenoid มีตัวตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วน 312D นะครับ 312D นะครับ นี่ 312D ก็มีเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือการเลื่อนของสวิตช์ไฟนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับสวิตช์ต่างๆแต่ไอ้ 312C ก็อยู่ตรงนี้ ครับก็จะเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกัน ครับแต่ผมว่ารวมๆนะครับก็เหมือนกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ชื่นชอบในระบบที่ว่า ไม่ใช่ระบบ common rail นะครับก็แนะนำ 312C นะถ้าชอบระบบรุ่นใหม่ๆนะครับก็แนะนำ 312D นะครับก็ถือว่า คุณภาพพอๆกันนะครับนี่ แต่รถสวยนะครับนี่รถนี้มาตัวนี้เป็นปี 2007 นะครับ 312C คันนี้เป็นปี serial เป็นตัว serial สูงนะครับนี่ นะครับนี่นะครับวันนั้นก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับเครื่องยนต์ต่างๆนะครับก็คล้ายกันครับคล้ายกันนะครับคล้ายกันมากนะครับก็จะมีการ ปรับแต่งไม่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมิตซูอยู่นะครับ นี่ มิตซูเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ ก็จะปล่อยโล่ง นะครับ 312C นะครับ บางท่านก็บอกว่ามันติดปัญหาเรื่องความร้อน นะครับ แต่ 312D นะครับนี่ฝากระโปรงเขาเบิ่มเลยนะครับ เป็นฝาโนนขึ้นมานะครับ เป็นหม้อน้ำระบบ อีกระบบหนึ่งนะครับ เป็น หม้อน้ำมีเนียมนะครับ ตัวนี้ยังเป็นหม้อน้ำตัวเก่าๆอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราทำการซื้อขายกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็จะ ทำการโอเวอร์ฮอลให้ท่านใหม่นะครับ ตกแต่งใหม่นะครับเรื่องระบบความร้อน ระบบต่างๆนะครับ เรามาดูในเก๋งกันดีกว่า นะครับ 312C กับ 312D นะครับ วันนี้ สำหรับภายใน 312D คันนี้นะครับ หน้าจอก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นดิจิตอล ตัวนั้นก็เป็นดิจิตอลเหมือนกันแต่มันสั้นนะครับ จะมีแค่นี้ แสดงผลได้น้อยนะครับ แต่นี้ก็แสดงผลได้เยอะ นะครับ นี่ ตัวปรับแต่งนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับแอร์นะครับระบบต่างๆ นี่นะครับ ก็การออกแบบมาก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน นะครับ แต่ก็จะมี ตัวเท้าแขนนะครับนี่เป็นแบบมาตรฐาน ยืดนะครับ ไม่เหมือนตัว C ตัว C ก็จะเป็นยืดขึ้นนะครับ คันนี้นะครับ 312D ตัวนี้นะครับ ปี 2011 ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 4,291 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าหม้อน้ำกันนะครับ อ๋อ ครับลืมบอกไปนะครับตัว 312D นะครับ ที่ปรับ control จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ อยู่ตรงใต้พื้นนะครับ แต่ 312C จะอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ นะครับ ก็ระบบ 312D นะครับ ก็จะมีกล่อง นะครับ CPU นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับกล่องเครื่อง ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มี2กล่องอยู่นี้ครับ ตากแดดตากฝนได้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ มีสวิตช์เปิดปิด ตัดกันเอาไฟนะครับ 312C นะครับ 312C ครับ 312C ก็ระบบ เปิด ออกมานะครับ ก็จะมีกล่องฟิวส์อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง นะครับควบคุมนะครับ CPU อยู่นี่นะครับ แต่ไม่มีกล่องเครื่องนะครับ 312C เป็น เครื่องธรรมดานะครับ ขากำมนา ครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับ ก็จะมีสวิตช์ตัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีกรองดักน้ำนี่ ครับ 312D 312C นี่เขามีกรองดักน้ำให้เรามองเห็นเลยนะครับนี่ แล้วก็ตัวปรับ control เขาอยู่นี่นะครับผมนี่ ครับก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ โล่งนะครับ โล่งพอกันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเครื่องยนต์นะครับ สำหรับ 312D คันนี้นะครับดูเครื่องยนต์ดู control นะครับ แต่ความแรงนะครับเท่ากันนะครับผม นี่ตอนนี้ก็จะดู สะอาดสะอ้านหน่อยนะเพราะว่าไม่มีระบบลายหัวเจาะระบบลายตัวคีบนะครับแต่ control ก็คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน นะครับถ้าจะ ดูสเปคแบบมาตรฐานนะครับการเปรียบเทียบแบบนั้นต้องไปติดตามทางเพจของท่านอาจารย์เต้นะครับ ช่างเต้สุพรรณนะครับผม นะครับบรมาจารย์ทางด้านแคทนะครับ อึบ อ้าว อึบ นะครับอึบ นี่นะครับตัวนี้ ก็เป็นเครื่องของมิตซูนะครับนี่เป็นเครื่องมิตซูบิชินะครับแต่ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับเป็นระบบใหม่ นะครับเห็นไหมครับเป็นเครื่องมิตซูนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบหม้อน้ำจะเป็นระบบใหม่นะครับจะเป็นระบบมิเนียมนะครับก็จะเป็นแยกชิ้นนะครับออย กับหม้อน้ำนี่จะไม่ซ้อนกันนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดี นะครับ ดูก็โล่งโจ้งเหมือนกันนะครับนี่ สำหรับ 312D คันนี้นะครับ อึ๊บ แล้วก็ฝากระโปรงนี้จะเป็นโชคนะครับผม อึ๊บ นะครับนี่ ครับก็สำหรับนะครับท่านใดนะครับที่ ชื่นชอบนะครับใน 312D นะครับ 312C นะครับเรามีสินค้า มาให้ พี่ๆน้องๆได้เลือกชมกันแล้วนะครับผม นี่ boom arm นะครับ boom arm นี่ก็เหมือนกันเลยนะครับนี่ ครับ boom arm เหมือนกันเลยนะครับผมนี่ นะครับ boom arm เหมือนกันนะครับแขน ชุดตรงเตงนะครับเหมือนกันครับบุ้งกีนี่ใหญ่เท่ากันนะครับผมใหญ่เท่ากันเลย นะครับนี่ สวยๆครับสองคันนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวัง นะครับก็ จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับ FC นะครับทุกๆท่านนะครับที่ คอมเมนต์มานะครับบอกว่าให้หนุ่มโจ้นะครับพาดู 312C 312D นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ ในความชื่นชอบของผมนะครับผมชอบ 312D เด้อนะครับแต่บางท่านก็ชอบกับ 312C นะครับก็ 312D กับ 312C นี่มันก็จะเหมือนกันกับ โกเบ Mark II กับ Mark T นะครับใช่ครับ Mark II Mark T นะครับก็คือ รุ่นต่อรุ่นนะครับก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมานะครับแต่บางท่านก็ชอบแบบไฟฟ้าน้อยๆก็จะเป็น Mark II นะครับบางท่านก็ชอบแบบความสะดวกสบายทันสมัยหน่อยก็ชอบ Mark T ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับบางท่านก็ชอบในการดูแลในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ง่ายนะครับระบบน้ำมันดูแลง่ายก็ชอบ 312C นะครับบางท่านชอบความทันสมัยนะครับความเร็ว นะครับ ความ รูปทรงนะครับ ปราบเปียวสวยงามแล้วก็ 312D นะครับก็ แล้วแต่ท่านชอบรุ่นไหนนะครับ แต่ตอนนี้ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ มีมาให้ท่านเลือก 2 รุ่นแล้วนะครับ 312C คันนี้สภาพสวยๆครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกด Subscribe นะครับในช่องเล็กน้อยของเราได้ดีเสมอมานะครับ สุดท้ายนี้ผมโจ้นะครับ พร้อมกับทีมงานบางนาแทรคเตอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันนะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ